ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม เวลาเปลี่ยน มั่นใจไม่เปลี่ยน ไทรราจีน่า News and Cuff กินแล้วยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน
เราทั้งหมดสี่คนมาพร้อมกับ
สามพี่น้องตระกูลยัง
แ
ศูนย์เวลเนสรีจูมาแล้วยัง
อนคอฟ
อาหารนูตแอนด์คอฟกินแล้วยัง
อะมิโนวิทครอบครัวคุณดื่มแล้วยัง
เน่นี่ขออนุญาตขยายความนิดนึงเราขอเริ่มที่อันนี้ก่อนเลย Nude and Cough เป็นร้านอาหารที่เหมาะกับทุกคนที่อยู่ในยุคปัจจุบันนี้เพราะว่าเป็นร้านอาหารสุขภาพที่โคตรอร่อยเลย
ค่ะ
คือจริงๆต้องบอกว่าเรื่องอาหารการกินนี่สำคัญมากๆเลยนะคะสุขภาพของเรานี่จะดีหรือไม่ดีเนี่ย
ใช่พี่สุใช่ อืม
โอ้โหขึ้นอยู่กับการกินทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช่
เขาจะเน้นไปที่แบบเนื้อปลาพวกนี่พวกเราชอบกินปลาแล้วเนี่ยเนาะ
อืม ใช
อ่า
เนื้อ่กุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็พวกผัก
อืมอืม
พวกผักเหรอ
เงี้ย
และเครื่องดื่มอีกนะคะแนวสุขภาพเนาะเขาใส่ส่วนผสมของธัญพืช
อืม อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยอาหารจริงๆเหมือนที่พี่สุเคยพูดบ่อยๆว่า
อาหารเป็น
อาหารกินเป็นยาและทั้งหมดทั้งมวลนะคะได้รับการสนับสนุนโดยศูนย์ธรรมชาติบำบัดเวลเนสแคร์ค่ะใช่
วันนี้ก็มีเรื่องจะปรึกษานิดนึงลูกลูกชายหนูสองคนคนเล็กยี่สิบหกคนโตยี่สิบเจ็ด
อ้าวว่าว่าว่า
อืม
ตอนนี้คือก่อนหน้านี้ให้บริหารบริษัทแต่ตอนนี้เหมือนเขาอยากไปทำงาน
อืม
ประจำ
เออก็ดีนะเจ๊เพราะว่า
อืมอืมอืม
เจ๊เจ๊ต้องปล่อยลูกให้เขาไปทำงานประจำบ้างเพราะว่าเขา
เออ
อืม
จะได้ไปเรียนรู้ระบบบริษัทเอามาช่วยบริษัทเจ๊ไงเองไง
ตักพูดถูก
แต่ว่ามันต้องตื่นตีสี่ตีห้านะแล้วก็ขับรถเข้าไปรถติดกลัวสุขภาพจิตลูกจะแย่ซะก่อนสิคะ
อืมไม่เห็นจะเป็นไรเลยฝึกความมีวินัยความรับผิดชอบไม่เห็นแปลกเลย
อ๋อ
แต่ว่าเงินเดือนหมื่นห้าแล้วต้องขับรถเข้าไปในเมืองนู่นนะนะ
โอ้ยยังไม่ต้องเลยหมื่นห้าไม่ต้องทำไม่ต้องในเมืองด้วยใช่ไหมมีไม่ต้องเลยหมื่นห้าใช่ไหมไม่เอาไม่เอา
มันจะไปคุ้มตรงไหนว่าหมื่นห้าเจ๊คิดดูนะ
เออ แล้วต้องตื่นเช้าอีกไม่ต้องเลย
เอามาช่วยขายน้ำปลาร้าได้เยอะกว่านั้นอีกเดือนเดือน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โห
ตกลงสองคนคบได้ไหมเนี่ย
คุยไปคุยมาพลิกเป็นทันทีเลย
พลิกลิ้น
พลิกมือฝาหลาน
อ๋อ
เออ
เหนื่อยโอ้เงินมันไม่คุ้มเหนื่อยไหม
เออเออเออ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราทำงานเราก็ต้องอยากได้เงินเดือนที่มันคุ้มค่า
ใช่ใช่
ตอนนี้คุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันไม่ว่าจะเป็นค่ารถไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินตอนนี้ขึ้นราคากันหมดแต่เงินเดือนเราไม่แพงวันนี้แขกรับเชิญของเรามีคุณแม่คุณลูกคู่หนึ่ง
อืม อือ
ก็คือให้ลูกออกจากงานนี่แหละก็คืองานประจำแล้วเงินเดือนหมื่นห้าคุณผู้ชมค่ะเบ็ดเสร็จนะกินข้าวค่ารถเงินเหลือต่อวันเนี่ยไม่ถึงร้อยเขาแนะนำให้ลูกทำอะไรวันนี้พี่สุอาจจะได้คำตอบถ้าคุยกับแข
อืมอ๋อ
อืม
กรับเชิญเราคนนี้ขอต้อนรับน้องเนยและแม่แหม่มนะคะจากร้านกลมโดนัทหลังแบงค์ค่ะ
เออ
มาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
ร้านกลมโดนัทนะคะต้องอยู่หลังแบงค์เนาะ
เออ
ใช่
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงซอยละลายซับป่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่
อยู่ซอย
อุ้ยเราเป็นแฟนประจำเรื่องเงินเดือนเอาไว้ก่อนนะลูกนะตอนนี้เรา
านี่
ค่ะ
มาคุยกันข้างหน้าเนี่ยมันน่ากินมากเลย
อ่า
มีอะไรบ้างลูก
ถ้าถ้าจะให้พูดถึงหน้านี่คือมีประมาณยี่สิบห้ายี่สิบห้าหน้า
โอ้โห
ไอ
ค่ะ
ชีสอ่า
ซิ่งอ่าโกโก้
ชาเขียวป่ะแม่
ชาเขียวอันนี้อะไรลูกอันนี้อะไร
ชาไทยค่ะ
อ่าชาไทยค่ะ
ชาไทย
ชาไทย
ชา
เห็นไหมแล้วก็
ใช่
ไทย
บรรดาไส้ก็จะเป็นแบบคัสตาร์ดไส้แยมไส้
ใช่ไส้ส้ม
มีปูอัดไหมแม่
ช็อกโกแลตบลูเบอร์รี่อันที่ยังไม่เคยเห็นคือ
เป็น เป็นโดนัทไส้คาวค่ะ
อืมทาง
ใช่
มีมีแฮมนะคะมีไส้กรอก
ข่าว
เอ
ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ
อันนี้ก็เป็นแฮม
ปกติก็จะเห็นแต่โดนัทที่เป็นไส้หวานใช่ไหมคะ
เป็นไส้หวานหวาน
อ่า
แต่ว่าทางร้านเราเนี่ยจะทำเป็นไส้คาวเป็นเมนูคาวด้วยค่ะ
เออค่ะ
ไส้ไส้ไหนขายดีสุดคะ
ตอนนี้ตอนนี้นั้น
ตอนนี้ที่
ตอนนี้
best seller เลยก็จะเป็นอันนี้ค่ะเป็น
คอนด็อก
corn dog เขาก็จะมีแป้งของเขาแต่ว่าของเราอ่ะเราโดดเด่นที่แป้งเราก็เลยคิด ทำอันนี้ดีกว่า ทำทำเหมือน
ข้างในเป็นไส้กรอกฮอทดอก
corn dog เป็นไส้กรอกชีสแล้วก็
อ่า
คลุกผงชีสแล้วก็โรยหน้าชีสอีก
โอ้ my
ค่ะ
ก็คือ
god
ชื่อ
เป็น
จุกๆไปเลย
ชื่อมันคือไส้กรอก double cheese
Double cheese
มันมันแม่ขายอยู่ที่ชิ้นเท่าไหร่จ๊ะ
เออ
ยี่สิบบาท
แค่นั้นเองเหรอ
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
ไม่แพงเลยใช่ค่ะ
แล้วอย่างตรงข้างหน้าคุณแม่อ่ะแม่แหม่มขายอยู่ชิ้นเท่าไหร่เนี่ย
สิบบาทค่ะ
สิบบาทเองอ๋อแม่เหรอ
ค่ะ
นี่น่ากินกับกาแฟดำมากนะ
นี่ก็สิบบาท
อันนี้
เนาะ
ใช่
เป็นอันนี้เป็น signature ของเรา
signature ของร้าน
แป้งเราทำเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคิดค้น
ใช่ค่ะทำเองทุกอย่าง
อืม
สูตรเองค่ะ
เลย
อร่อยมาก
ค่ะ
นี่คือโดนัททวิต
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมลูกอันนั้นมีไส้กล้วยไหนลูก
เป็น
ไส้กล้วย
เอ่อไส้กล้วยจะเป็นจุดสีเขียวค่ะ
อุ้ยมีไส้กล้วยด้วยเหรอ
นี่ค่ะด้าน
อ่
อันนี้
นี้เลย
านี่ไง
อันนี้ก็ทำเท่าไหร่ก็ไม่พอขายค่ะ
เอาไหมเหรอ
อร่อย
ใช่ค่ะกล้วยหอมสดนะคะแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เอามาเคล้ากับน้ำผึ้งก่อน
เอาไหมอ้วน
อืม
ไฮมันเป็นโดนัทไส้กล้วยลงกินเนี้ยสู้ข้าวเมาเราได้ไหม
ก็น่าลอง เออ
ราคาน่ารักนะแต่ไส้แต่ละไส้นี่น่ากินทุกไส้
อ่า
อร่อยมากค่ะ
เลย วัตถุดิบในการเลือกคือเลือกอย่างดีด้วย
ใช่
ใช่
เลือกยัง
ค่ะ
ค่ะ
ไงแม่แหม่มคะ
ก็คือหนึ่งแป้งเราใช้เกรดดีที่สุด
อืม จ้ะ
เนยเราก็ใช้เกรดดีที่สุด
อือหือ
เครื่องปรุงทุกอย่างเราใช้เกรดดีที่สุดแล้วมันก็จะออกมาอร่อย
ว้าว
อร่อยที่สุด
แบบนี้ ถ้าถ้าทานไปจะจะรู้ว่าอ๋อร้านนั้นกลมเพราะ
เตรียมกาแฟไว้เลย
มันจะน่าเกลียดไหมถ้าจะชิม
ว่า
ไม่น่าเกลียด
ก่อน
ไม่น่าเกลียดค่ะ
เลยค่ะ
เกลียด
ไม่
ทาน
ลิ้นนะ
น่าเกลียดไม่
เลยค่ะ
หยิบมา
น่าเกลียด
อยากเด็ดลิ้นมาก
สักขนาดนี้แล้วอ่ะชิมดิ
ชิ้นเดียวอาจจะไม่พอนะคะอาจจะ
คนละอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยอย่างนั้นเลยเหรอลูกเหรอ
ใช่
เวลากินชิ้นเดียวไม่พอใช่ไหม
ใช่
อร่อยที่สุดจริง
นี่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 
โอ้
อร่อยจริง
พี่แหม่มจ๋าพี่แหม่ม
ค่ะ
ขายโดนัทมากี่ปีแล้วคะ
เออจริงๆขายมาตั้งแต่น้องเนยยังไม่เกิดเลยค่ะตอนนั้นก็ยังไม่ได้ทำอะไรหลากหลายนะคะทำใช่ยังไม่เยอะอันนี้พอพอลูกมาก็ตามยุคตามสมัยเลย
ยังไม่เยอะเท่าอย่างนี้เนาะแม่เนาะ อืม
มีอะไรใหม่ๆมาลูกก็จะติ้งมาละแม่หน้านี้
adapt apply ไปทั่วเลยใช่ไหม
เออ
เออเออ
แม่
เพราะเด็กกันเนาะแม่เนาะเขาจะรู้อะไร
หน้านี้ค่ะ
เพราะเด็ก
เออ
ที่มันนำสมัย
สมัยนี้ก็ก็กินไม่เหมือนเราแล้ว
เออ เออเออ
ใช่ค่ะ
สมัยก่อนยอดขายดีไหมคะ
ประมาณ สี่พัน ห้าพันก็ก็อยู่ได้
เพราะลูกสาวมาช่วยยอดยอดพุ่งเลยใช่ไหม
ตอนแรกก็เพิ่มขึ้นเท่านึงแล้วก็เพิ่มเป็นสองเท่า
อืม อ๋อ
ตอนนี้เพิ่มเป็นสี่เท่าแล้วค่ะ
ว้าว อันเมื่อกี้ที่เราเล่นละครนี่คือเรื่องจริงใช่ไหมลูก
พูดทุกวันเลยค่ะคุณแม่เนยถ้าถ้าหนูเป็นอย่างนี้หนูลาออกเถอะลูก
สภาพเป็นยังไงอะแม่
กลับมาก็นอนแผลอย่างนี้เลยค่ะ
ใช่
แล้วมาช่วยนานยังอะคะลูกสาว
เออจริงๆหนึ่งเดือนเองนะคะออกงานมา
กระโดดขนาดนี้
เนาะก้าวกระโดดเลยเนาะ
แล้วแม่หนูทำงานงานออฟฟิศยังไงอะลูก
เรียนจบมาตอนแรกหางานยากมากหนูก็เลยโอเคงานอะไรก็ได้
เงินเดือนเท่าไหร่ลูก
เงินเดือนอยู่ที่หมื่นห้าถึงหมื่นหกค่ะ
เดือนหนึ่งเหลือเท่าไหร่แม่
โอ้ค่าโทรศัพท์ก็หลายพันแล้วค่ะไหนจะ
ค่ารถ
ค่ารถเติมน้ำมันอะไรอีกค่ะ
ค่าอะไรอีกลูกค่ากิน
ค่ากินค่ะ
เขาเหลือแค่สองร้อย
สองร้อยบาท
เดือนหนึ่งเหลือหกพันไม่ไม่ไม่ถึงด้วย
ด้วย
บางคนหมื่นห้าเนี่ยบางคนไม่เหลือ
นี่ไงพอกลับถึงบ้านถึงได้นอนหงายหมดสบาย เพราะไม่ได้กินเลยเลยต้องเอาเงินเก็บมากลับบ้านเนี่ย
ก็ได้เขาเนี่ยแหละค่ะมาทำตลาดให้แล้วก็มาช่วยกันคิดปรับปรุงร้านเพราะว่าแต่ก่อนเป็นร้านเป็นร้านรถเข็นเล็กๆอะค่ะพอขายก็ไปกางโต๊ะ
จ้ะ
พอพอเสร็จก็เก็บโต๊ะเก็บเต็นท์ค่ะพอเช้ามาอีกวันก็มากางโต๊ะแต่พอฝนตกก็เก็บเลยเก็บร้านกลับบ้านเลยเพราะว่าขายไม่ได้
ของก็เหลือกลับบ้านใช่ไหมแม่
แรกเลยเนี่ยเราฝันไว้ว่าเราอยากเปิดร้านอย่างเงี้ย
เรา
ก็คุยกับลูกว่าเนยเนี่ยแม่แม่อยากทำร้านแบบเนี้ยมันจะเป็นไปได้ไหมเนยก็บอกว่าจริงๆแม่ก็ทำได้นะแม่ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาก็พูดบอกเรามาเป็น step step เลยแม่ต้องทำ Delivery นะยิง ad เฟซบุ๊กลงเพจอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยแม่ก็เลยบอกว่านั่งงั้นเนยต้องมาทำให้แม่แล้วล่ะลาออกมาช่วยแม่ดีกว่า
ร้านน่ารัก
อันนี้เป็นเป็นหลังจากที่น้องเนยมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ยเนยเก่ง
เมื่อคุณแม่เห็นคุณลูกเหนื่อยจากงานประจำเลยขอให้ลูกลาออกค่ะมาช่วยพัฒนาร้านโดนัทของเราเองแล้วลูกสาวคนสวยก็ไม่ทำให้ผิดหวังทำจนสำเร็จจนได้ร้านสวยๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมน่ารักเนาะเรื่องราวดีๆของแม่ลูกคู่นี้ยังไม่หมดนะพักกันแป๊บเดียวช่วงหน้ามาซาบซึ้งกันต่อค่ะ
Wellness Redo มาแล้วยัง แชมพูปิดผมขาวดีแฮร์ใครๆก็ดูดีได้ด้วยดีแฮร์ชามคอสเมดรับผลิตสกินแคร์และเครื่องสำอางทุกชนิด
แทมแทมแทม
วันนี้พวกคุณไม่ต้องเริ่มก่อนนะฉันจะเริ่ม
เริ่มอะไรเริ่มอะไร
ฉันถามจริงๆมาถึงขอกินเผือกนิดนึงคุณอะคุณถูกหวยจริงๆเท่าไหร่บอกขอกรี๊ดคุณเนี่ยรายได้เยอะนะเวลาร้องเพลงแล้วคุณจะกรี๊ดด้วยตัวเลขเท่าไหร่
มันเสียวมันเสียว
ไม่ตอบตอบไม่ตรงคำถาม
เออมันเสียวอยู่ดีๆมันเสียวเสียวอะไร
การเล่นลอตเตอรี่หรือเล่นหวยเนี่ยเดือนมันมีสองครั้งขอให้หนูได้เสียวอย่างนี้ก็ยังดี
ลุ้นดิลุ้น
มันเสียว
ฝั่งนู้นก็ได้นะคะ
ฝั่งนู้นก็ยังมีหวยอีกเหมือนกัน
เนี่ยเนี่ยเขาเอามาขายทุกงวดเลยเห็นไหมเนี่ยกำลังจะมาขายอีกแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่ถามเขานี่คุณถามดาราระดับบอลิวูดเลยนะฮะ
ยื่นมือก่อนยื่นมือ
ยื่นมือมายื่นมือมา
ยื่นมือ ยื่นยื่นเอามือไปข้างหลังหนึ่งอัน
อายุหยุดไม่ต้องถามแล้วเสียเวลามากเลย
ทำไมคะ
คุณเป็นแขกรับเชิญค่ะ
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
คุณไม่ใช่พิธีกรค่ะ
ทำไมมาสวมวิญญาณพิธีกรล่ะคะ
เออ
มันสนุก
แล้วคุณมามามาจาบจ้วงของพวกดิฉันนะคะ
เออ
พวกเราเนี่ยค่ะจะจาบจ้วงคุณ
ค่ะ
เออ
อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะแม่คุณ
โอ้โห จริงๆแล้วแบบคือค่อนคนไปแล้วนะห้าสิบห้าแล้วปีนี้นะ
ดูสิ
บอกเลยว่าร้องเพลงเนี่ยมันต้องแต่งหน้าสามสิบกว่าปีนี้แต่งหน้าแต่งตาแล้วก็ร้องเพลงโดนแดดโดนฝนโดน
อืมอืม
ความร้อนโดนทุกอย่าง
โดนทุกอย่างเหรอ
ยกเว้น
เอาจริงๆนะตอนที่ตอนที่มีงานชุกๆคุณแต่งหน้าวันสองรอบไหม
จริงบางห้างก็แต่งสองรอบแล้วเวลาล้างหน้ามาปุ๊บ แม่เจ้า
ทำไมอ่ะ
เส้นหน้าผากอะยังไม่เลิกคิ้วมันขึ้นแล้วแล้วตีนการยิบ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 ตรงถุงเนี้ยเป็นหมาบูลด็อกเลยอะแล้วไอ้ร่องน้ำหมากเนี่ยมันทำให้เราหน้าแก่มาก
ใช่ใช่
แล้วเวลาเราเป็นผิวคนจีนนะ มันจะหน้าตาหน้าไข่ที่หน้ามากกว่าคนอื่นๆอีกเพราะมันเห็นชัดทุกอย่างเลย
โอ้
อืม
มีวันหนึ่งไปเจอเพื่อนคนหนึ่งอีพี่คนนี้หน้าก็ไม่เคยแต่งและปกติก็หน้าลอยลอยโรยราสมๆวันนั้นอะไปเจอหน้านางนะใสแล้วก็อิ่มน้ำแล้วบอกว่าพี่อ้วนขึ้นเหรอ พี่ทำอะไรมาเขาบอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยฉันใช้เซรั่มเนี่ยกระปุกแดงๆไตรลาจีน่าที่นีโน่เป็นพรีเซนเตอร์
อืม
บอกเฮ้ย มันมีมาสิบกว่าปีแล้วไม่น่าจะต่ำกว่าสิบห้าปี
อ๋ออ๋อใช่
อืม
พอบอกว่าคนนี้แล้วก็นีโน่ สองคนเนี้ยช่างเลือกช่างใช้
อืม
ฉันต้องลองดู
อืม
เมื่อก่อนนี้ก็ใช้ของแพงๆนะเพราะว่าคิดว่ามันดีฉันลองดูเลยนี่ไปเอามาปุ๊บ
อืม
อ๋อกระปุกแดงๆหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เองนี่
อืม
พอเปิดดูเนื้อเซรั่มนี่ เข้มข้นไม่เหนียวซึมง่ายเนื้อเซรั่มแบบเนี้ย
ว้าว อืม
รู้ทันทีเลยว่าของมันดีช่วงแรกนะที่ใช้เนี่ยไอ้ที่เขาว่าหน้านุ่มๆชุ่มชื้นเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม
ทำไมฉันเพิ่งตัดสินใจใช้เรามันเป็นคนวงใน ทุกอย่างในโลกนี้มันเป็นมายามากสำหรับเราเราคิดว่า ใครก็แล้วแต่ที่มันมาขายของตามทีวีไม่จริงหรอกเขาจ้างมาพูดก็พูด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 
อืม
อ๋อ
ของมันดีจริงเหรอแต่พอได้ใช้ไอ้ตัวเนี้ย
อืม
ไตรลาจีน่ากระปุกแดงเนี่ย ความคิดที่เคยผ่านผ่านมามันเปลี่ยนไปเลยเพราะอะไรพอเราใช้ปั๊บเราเจอเจอความจริงบางอย่างที่แบบคุณต้องหาเองคุณต้องลองเอง
อืมอืม
ใช้มาสักระยะหนึ่งนะริ้วรอยเล็กๆเนี่ยที่แบบว่าตามใต้ตานะคะล่องแก้มตีนกาหน้าผากมันแลดูเบาลงจริงๆและที่สำคัญคนขี้แพ้อย่างเราไม่แพ้เลย
อืม
อืม
ดีเนาะ
อืม
และอยากจะบอกข่าวดีว่าทุกๆวันเราเป็นข่าวดีของเราได้
ว่า
เออ
เมื่อไตรลาจีน่ามีโปรให้โปรที่เอามาให้วันนี้ต้องฉันคนเดียว
เออ ภูมิใจภูมิใจ
เออเออ
ภูมิใจ
ที่จัดโปรอย่างนี้ได้ยังไม่พร้อมเรื่องเงิน
อืม
ไม่เป็นไรมีตอนไหนค่อยจ่ายตอนนั้นแต่ที่สำคัญคือต้องกดมาเอาสิทธิ์ไว้ก่อนคุณต้องกดมาจองสิทธิ์ไว้ก่อนนะคะโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
อืม เออ อืม
ไลน์ แอดไตรลาจีน่าวันนี้แม่มาแม่ให้สองร้อยสายไปเลยนะจ๊ะ
ดี
เอาสิ
อันนี้จ้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะนี่กระปุกใหญ่แถมอีกหนึ่งกระปุกแถมพกพาอีกสามเป็นห้าชิ้นเซรั่มห้าชิ้นอย่างนี้ราคา แปดพันแปดร้อย บาทแล้วนะแค่เซรั่มวันนี้จ่ายแค่
อืม
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทใช้ได้นานสามเดือนตกวันละแค่สามสิบห้าบาทถูกกว่ากาแฟ
สามสิบห้าบาท
เออ
แก้วนึงอีกนะ
แม่
อ่าฮะ
เพิ่มให้อีกสักชิ้นไม่ได้หรอ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนทำไมต้องแอบขนาดนั้นขอเขาก็ขอไปเลยดิ
เดี๋ยวก่อน
กลัวโดนด่า
ตัวโดนด่าโอ้โหโถ
นะ นะระดับโหเนี่ยนิวสันพาดาราบอลิวูดมามา
ยังใหญ่ไม่พอยังใหญ่ไม่พอ
ถ้าดาราบอลิวูดมาแม่ต้องแถมอันนี้เนะเอาโลชั่นน้ำหอมหลอดใหญ่ไปนะเพิ่มไปเลย
นี่
จ่ายเท่าเดิม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเพียงแค่คุณโทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอดไตรลาจีน่าสองร้อยสายเท่านั้นนะคะหนึ่งกระปุกใหญ่แถมอีกหนึ่งกระปุกใหญ่แถมขนาดพกพาอีกสามเป็นห้าชิ้นและเซรั่มล้วนๆแถมโลชั่นน้ำหอมหลอดใหญ่อีกหนึ่งเป็นหกชิ้นปกติเนี่ย หนึ่งหมื่น กับอีกเก้าสิบบาทไม่ต้องจ่าย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทที่คุณต้องจ่ายเลขสวยมากและใช้ได้นานสามเดือนตกวันละแค่สามสิบห้าบาท
อืม
และปกติเป็นคนที่ช่างเลือกอะและถ้าไม่ดีจริงก็ไม่มานั่งพูดถามว่าทำอะไร ฉันเป็นนักร้องฉันไปร้องเพลงฉันได้ตังค์เยอะกว่า
เออ
อืม
ดังนั้นแม่จึงบอกเลยว่าลองเหอะคุณอย่าปล่อยให้หน้ามันเปอะเลอะไปตามเรื่องตามราวคุณต้องมาลองลองก่อนอย่าเพิ่งลังเลนะจ๊ะ
เจ้ อีนี่ฉันขอใส่เพิ่มอีกนิดนึงได้ไหม
เดี๋ยวก่อนทางครูใบทางครูใบฟังแม่ก่อนนะ
ใครเคยจัดนะ
<laughs> ว่าปกติคนอื่นเขามาเนี่ยเขาแถมขนาดพกพาแค่สองนะ
อ๋อฮะ
เออเออเออ
นี่แม่ให้สามไปแล้วนะ
เออ
ก็เพราะเป็นแม่ไงต้องพิเศษ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าทางนั้นเอานี่ออกก็เสียเสียชื่อของคุณใบมากเลยเพิ่มนะ
ก่อนที่เขาจะเขาจะเหนื่อยไปกว่านี้หรือเพี้ยนไปกว่านี้เพิ่มไปอีกสองร้อยสายเลยค่ะ
เน่
โทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอดไตรลาจีน่าตอนนี้เราเพิ่มไปอีกสองร้อยสายแล้วนะ
ครับ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะแถมขนาดพกพาอีกสามเป็นห้าชิ้นไม่พอแถมโลชั่นน้ำหอมหลอดใหญ่นี่เบลเลอร์เลยนะคะหกชิ้นจาก
นี่
หนึ่งหมื่นเก้าสิบ บาทเหลือเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะไม่ใช่แค่เจนนิเฟอร์คิมใช้คนเดียว พี่หมูดีหลกอายุหกสิบห้าแล้ว
โอ้
ปานธนพรเชฟป้อมปุ้ยพี่มวลวัน
ยหล่อ อืม
นีโน่พี่แซมยุรนันท์โอ้โหหล่อเทพมาก
อืม
พรีเซนเตอร์ของไตรลาจีน่าถ้าไม่ใช้จริงเราจะไม่ออกมาพูดเพราะอะไร เราต้องพูดจากประสบการณ์จริงๆของเราตอนนี้เหลือไม่น่าจะถึงร้อยสายแล้วนะพวกเรา
ใช่แล้วค่ะ
รีบเลย
โทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอดไตรลาจีน่าซื้อหนึ่งกระปุกใหญ่แถมอีกหนึ่งกระปุกใหญ่ขนาดพกพาอีกสามเป็นทั้งหมดเซรั่มล้วนๆห้าชิ้นไม่พอแถมโลชั่นน้ำหอมหลอดใหญ่ตรงนี้อีกนะคะหกชิ้นปกติคุณต้องจ่ายถึง หนึ่งหมื่นเก้าสิบ บาทวันนี้ไม่ต้องจ่ายจ่ายแค่ สองพันเก้ ร้อยเก้าสิบ บาท โทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอดไตรลาจีน่าหลายคนสงสัยว่าอีคิมมาทำอะไรทำไมไม่ให้ของสวยๆงามๆทำไมไม่ให้คนสวยๆมาพูด เดี๋ยวก่อนใครพูดว่าคนสวยแล้วจะต้องพูดความจริง ฉันต่างหากที่เป็นคนไม่ได้มาขายความสวยแต่ฉันมาขายความจริง
แม่โกรธใครอ่ะ
นี่
โอ้เจ๊
โกรธกลัวเขาไม่ให้มาอีก
โอ๊ย
ทีนี้มึงไม่สวย
เชียร์จ้า
สายหมดแล้ว
อย่าพึ่งอย่าพึ่งโกรธนะสายหมดอีกแล้ว เอาพอมีน้อย
เออ
พอมีน้อย
เขาต้องมาจากพระประแดง
หมดแล้วใช่ไหมอันนี้ไม่ได้พูดเล่นใช่ไหมพูดจริงอะ
มันมันจะทันไหมอะ
โปรโปรเลิศมาก
มันจะทันไหมเขาจะด่าใช่ไหมเขาไม่ได้ให้เยอะขนาดนี้
ใครจะกล้าด่าคุณแม่ด่าพี่ไงไม่ด่าคนอื่น
ยังไงเขาก็ด่าอยู่แล้วคุณแม่แค่ให้ให้เยอะเชื่อหนู
เขาด่าฉันก็หูทวนลมเพราะหูฉันไม่ค่อยได้ยินอะไรอยู่แล้ว
อย่างน้อยๆเขาก็ไม่ให้คุณแม่มาอีกจะเป็นไรไปล่ะ
เอางี้ดีกว่า ห้านาทีสุดท้ายไม่จำกัดสายเอาเลยกด
มันต้องอย่างเงี้ย
กดย้ำๆมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอดไตรลาจีน่าซื้อหนึ่งกระปุกใหญ่แถมหนึ่งกระปุกใหญ่แถมขนาดพกพาอีกสามนะคะรวมเป็นห้าชิ้นไม่พอค่ะแถมโลชั่นน้ำหอมหลอดใหญ่อีกหกชิ้นปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้จ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทใช้ได้นานสามเดือนวันละแค่สามสิบห้าบาทเชื่อแม่เลยว่าหาโปรดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะต้องแม่คนเดียวถึงจะให้แบบนี้ได้จองก่อนจองจองจองเท่านั้นที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดกดย้ำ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 หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
นี่เลยคุณผู้ชมค่ะ
รีบเลย
ดีแบบนี้โปรดีแบบนี้ต้องในรายการผู้หญิงทำมาหากินเท่านั้นวันนี้ขอบคุณไตรลาจีน่าแล้วก็ขอบคุณคุณเจนนิเฟอร์คิม
ขอบคุณค่ะ
เอว่า eye cream ที่หนูแหม่มเลือกใช้อะมิโนวิทครอบครัวคุณดื่มแล้วยัง
ประจำ
แม่ทำไมถึงชอบเกี่ยวกับพวกโดนัทอย่างเงี้ยล่ะทำไมถึงชอบอะคะ
เป็นคนชอบรักสวยรักงามค่ะชอบชอบแบบว่าประดิษฐ์ประดอย
แต่งตัวให้ขนมอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่
มีหน้าสวยทุกอันเลยอ่ะ
แล้วเนยล่ะเคยแต่งตัวสวยๆอยู่บริษัทตอนนี้มาเป็นแม่ค้ามันแตกต่างกันยังไงลูก
หนูก็ยังแต่งตัวสวยได้อยู่
เออ
สวยกว่าเดิมด้วยลูกก็คนทั้งซอยอ่ะหลงรักน้องเนยกันหมดเลย
ใช่ค่ะเขาทำการตลาดให้ให้ร้านแม่ไงคะคราวนี้เพื่อนแม่ก็มาอุ้ยน้องเนยทำให้ป้ามั่งนะลูกหนูทำให้แม่นะมั่งนะลูก
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านกัน
ใช่ค่ะ
เอาขนมมาแลกบ้างน้องเนยทำให้ป้าหน่อยนะเนี่ยใช่
กลายเป็นผู้ช่วยผู้ช่วยบรรดาป้าๆในซอยละลายซับไปเลย
ใช่ค่ะ
แล้วคุณแม่แล้วคะลูกสาวมาช่วยแบบนี้ให้เงินเดือนคุณลูกเท่าไหร่
เราก็แบ่งให้เขาอ่ะเนยอันนี้ส่วนนี้หนูเอาไปนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบ่งกันเขาจะได้มีกำลังใจ
ใช่
ค่ะพอตอนนี้พอเราได้มากเราก็แบ่งให้มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากรู้จังเลยว่าส่วนแบ่งเดือนนี้ได้เท่าไหร่นะ
มากกว่าเงินเดือนที่ลูกเคยรับ
อ่ามากกว่า
ใช่ปกติใช่ไหมคะหนูทำงานเนี่ยเงินเดือนอ่ะเดือนหนึ่งหนูจะได้ประมาณหมื่นห้าใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ค่ะยอดขายต่อวันหนูได้มากกว่าเงินเดือนที่ได้แค่วันเดียวอีก
คือทำทั้งเดือนนี้เราทำวันเดียวแล้ว
ใช่ค่ะ
แม่แหม่มมีบุญด้วยนะแล้วก็หนูก็มีบุญที่มีคุณแม่คนไหนอ่ะถ้าแม่ชวนมาทำในอาชีพแม่บางคนไม่เอาไงก็คือจริตเขาไม่ใช่อ่ะอยากบอกอะไรคุณแม่ไหมคะ
ต้องขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่ยื่นโอกาสมาให้ค่ะ ไม่งั้นหนูก็คงจะทำงานงกๆ กินเงินเดือนไปเรื่อยๆ เหนื่อย ไม่มีแรงกลับบ้านค่ะ
เงินเก็บจะมี
อันนี้จับเงินสดทุกวันเลยนะลูกเนาะจับ
ค่ะ
ภูมิใจในตัวเขา
เอ๊ะ
เขินเขินในฐานะเราก็เป็นแม่คนเรามีลูกเนาะเวลาเราทำเขาเรียกกิจการอะไรของเรามันเล็กๆน้อยๆแต่
ถ้าลูกทำด้วยเนาะ
ลูกเห็นคุณค่าแล้วมาช่วยเรารู้สึกภูมิใจมากเลย
ค่ะคุณแม่ทำขนมอร่อยค่ะคือและและในราคาแค่นี้ด้วยทำไมถึงจะแบบขายไม่ได้หนูว่าขายได้แน่นอนก็เลยแบบโอเคค่ะงั้นหนูลาออกเลย
ให้กำลังใจกัน
ชื่นใจ
เขาเป็นเพื่อนคิดที่ดีทุกอย่างค่ะเป็นเป็นลูกเป็นเพื่อนเป็นอะไรทุกอย่างเลยค่ะคุยกันได้ทุกเรื่อง
นี่ชิ้นละสิบบาทถ้าอยากไปกินฝากร้านเลยค่ะน้องเนย
ก็มาได้ที่ซอยละลายซับนะคะสีลมซอยสามนะคะเพจ Facebook กลมโดนัทหลังแบงค์นะคะ
มีเบอร์โทรไหมลูก
มีค่ะเบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ สี่ สาม ศูนย์ เจ็ดค่ะหรือว่าเอ่อ add ไลน์มาก็ได้ค่ะ
เราอยากจะบอกคุณผู้ชมค่ะว่าเห็นคุณแม่คุณลูกแบบนี้แล้วชื่นใจนะอย่างนี้อีกสองวันจะถึงวันแม่แห่งชาตินะเรามีกิจกรรมดีๆสำหรับวันแม่ปีนี้มาฝากด้วยอ่าเราส่งโดนัทกลับบ้านเรียบร้อยแล้วแต่ว่ากลับเฉพาะคุณแม่นะคะกับคุณลูกโดนัทยังอยู่ค่ะ
เราอีฟหมดแล้วแล้ว
สำหรับวันแม่ปีนี้เนี่ยเราก็มีเรื่องราวดีๆทุกปีคุณผู้ชมในรายการของเราเนี่ยได้มีโอกาสต้อนรับร้อยตำรวจโทดรมนัสโนนุชรองประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็เป็นวันมงคลนะครับที่มารายการพี่หนูแหม่มเนี่ยก็ เราได้มาประชาสัมพันธ์กิจกรรมวันแม่วันดีๆที่พวกเราชาวไทย เทิดทูนกันนะครับวันแม่ปีนี้สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยก็ได้จัดทำดอกมะลิเป็นพานพุ่มเป็นพระพุทธรูปพระแก้วมรกตอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพื่อให้ลูกๆทุกคนได้ไปกราบแม่กันแม่คือพระอยู่ในบ้านดังนั้นความกตัญญูของเราแสดงได้ก็คือการไปกราบแม่ไม่ใช่กราบวันแม่อย่างเดียวนะครับกราบได้ทุกวันแต่วันสำคัญที่สุดคือ
พิเศษ
พิเศษคือวันแม่แห่งชาติ
แล้วปีนี้จับได้ไหมอะคะจับทางสมาคม
ปีนี้เราได้เตรียมจัดงานที่เซ็นทรัลที่แจ้งวัฒนะศูนย์ราชการครับเรามีการพิจารณาคัดเลือกแม่ดีเด่นแห่งชาติลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ทุกปีนะครับวันที่สิบสองสิงหาคมนี้ก็จะไปรับรางวัลด้วยกันนะครับ
ผลิตภัณฑ์ที่ทำด้วยดอกมะลิเนี่ยมีอะไรบ้างคะแต่ละอย่าง
เริ่มจากพานพุ่มเนี่ยนะครับที่หน่วยงานองค์กรต่างๆสามารถนำไปสักการะที่องค์กรของตัวเองได้นะครับเนี่ยก็ไม่แพงนะครับ สองพัน บาทเองนะทุกอย่างเนี่ยนะครับได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกจากวัดสระเกศนะครับพระพุทธรูปพระแก้วมรกตนี้ก็ไม่แพงเลยครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเองนะครับเด็กๆเล็กๆลูกๆหลานๆตั้งแต่สิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาท และที่มาของผลิตภัณฑ์นี้นะครับสภาเนี่ยเราได้ให้แม่บ้านที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเป็นหมู่บ้านของที่อำเภออำเภออู่ทองเนี่ย ทำอาชีพกันเลยมีอาชีพเลยทำดอกมะลินะครับแล้วก็ในกรุงเทพก็มีคนพิการได้ประดิษฐ์ประดอย ดอกมะลิที่เป็นสัญลักษณ์วันแม่เนี่ยให้กับเราได้ไปกราบแม่กันนะครับก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้ที่สภาสังคมสงเคราะห์ไปกราบแม่กันนะครับ นอกจากที่ได้แสดงความกตัญญูแล้วนะครับเรายังได้ร่วมทำบุญกับสภาสังคมสงเคราะห์นอกจากจะทูลเกล้าถวายพระพันปีหลวงซึ่งไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสรวมไปถึงนักเรียนให้ทุนการศึกษาต่างๆภัยวิบัติด้วยนะครับเราดูแลสังเคราะห์นะครับและในกิจกรรมวันแม่เนี่ยเรามีการเลี้ยงอาหารผู้ต้องขังหญิงนะครับบ้านน้องๆที่ราชวิถีนะครับทัณฑสถานต่างๆนะครับเราได้ร่วมทำบุญกันนะครับ
ถ้าคนอยากได้ต้องเข้าไปสั่งซื้อแบบไหนยังไงที่ไหนคะช่องทางใดบ้าง
ติดต่อที่เว็บไซต์ของสภาสังคมสงเคราะห์นะครับหรือไม่ก็โทรศัพท์ไปได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ เจ็ด ห้า สาม สาม นะครับก็นอกจากสภาสังคมสงเคราะห์แล้วนะครับพี่น้องสามารถสั่งซื้อหรือไปซื้อได้เลยนะครับธนาคารพาณิชย์ต่างๆทุกสาขา
สะดวก
ครับกระทรวงศึกษาก็นำให้โรงเรียนต่างๆนะครับอย่างที่บอกแล้วว่าลูกๆหลานๆตั้งแต่สิบบาท
นะครับที่เด็กๆซื้ออ่ะนะ
ครับแม่ได้ครับ
น่ารักอย่างเงี้ย
สิบสองสิงหาเรารวมใจกันไปกราบแม่ของเราโดยการนำผลิตภัณฑ์ดีๆจากสภาสังคมสงเคราะห์ไปกราบคุณแม่นะครับได้บุญด้วยครับ
ถ้าสนใจก็เดี๋ยวขึ้นตามนี้เลยเนาะ
ขึ้นตามนี้เลยนะคะ
ก็ต้องบอกว่าในในการทำครั้งนี้เนี่ยได้หลายเด้งเลยคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่เฉพาะแค่ได้กราบคุณแม่เท่านั้นนะเรายังได้ช่วยเหลือแม่บ้านสมาคมแม่บ้านที่สุพรรณบุรีรวมทั้งน้องๆเด็กพิการที่เขาได้มีอาชีพ
ครับผม
รวมทั้งสุดท้ายแล้วเงินที่เราซื้อก็ย้อนกลับมาเข้าโครงการเพื่อจะช่วยเหลือน้องๆที่ต้องการทุนการศึกษา
ใช่ครับ
หลายทางหลายทาง
ขอบคุณสำหรับเรื่องราวดีๆจากดรมนัสค่ะกราบ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะปีหน้าสิคะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เราไม่มีคำคมเนาะคุณแม่เนาะ
ใช่ค่ะแค่นี้ก็สุดยอดแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะพบกันใหม่นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะคะ
เสียงสอง
เวลาบ่ายสองดรมาเวลาบ่ายสองยี่สิบนะคะทางช่อง WORKPOINT หมายเลข ยี่สิบสาม วันนี้ดิฉันและก็ดรต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ
ถวายพระพร